สวัสดีครับ สวัสดีคุณสุภาพบุรุษและคุณสุภาพสตรีนักลงทุนทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกับเราเป็นประจำอีกเช่นเคยครับ เพจบลูบอลเด็ดทางช่องทาง YouTube และ TikTok วันเสาร์ที่ 11 กรกฎาคม 2568 นะครับ เราก็มีบอลดีๆ น่าลุ้นน่าเชียร์มาพรีวิวให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังเป็นประจำอีกเช่นเคยครับ วันนี้จัดสเต็ป 4 ให้นะครับ มีคู่ไหนบ้างก่อนจะไปเข้าเรื่องของเรากันฝากผู้ชมกดไลค์ให้คลิปนี้คนละ1ไลค์และกดติดตามเพจบลูบอลเด็ดทางช่องทาง YouTube และ TikTok ด้วยนะครับผม ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่าครับ คู่แรกของเราวันนี้ครับไปกันที่ฟุตบอลโรมาเนียลีกาวัน เจ้าบ้านเมตาโลโกบุสเปิดสนามควินเซนีอารีนาวันรับการมาเยือนยูนิเวอร์ซิตาเตียครู คู่นี้คิกออฟกันเวลา 5 ทุ่มตรงตามเวลาในบ้านเราครับ ราคาบอลคู่นี้ครูต่อ 1 ลูก ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ 31 คนนะครับ ให้เจ้าบ้านเมตาโลโกบุสนะฮะมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 10%ครับ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลา 42%ด้านผู้มาเยือนอย่างยูนิเวอร์ซิตาเตียครูมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 48%ครับ เราไปดูฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันครับ เริ่มกันที่เจ้าบ้านเมตาโลโกบุสฮะเสมอเซฟซี่1-1นะครับ เกมกระชับมิตรบอลคู่นี้ไม่เปิดราคา ชนะโปลิเตนิก้ายาซี่1-0นะครับ เกมเย่าโรมาเนียเพย์ออฟเสมอโปลิเตนิก้ายาซี่1-1ครับ เกมเยือนโรมาเนียเพย์ออฟ แพ้โวลุนตาลี่1-0และแพ้เซอัวบูคาเรสต์0-3ครับ ด้านฟอร์มของยูนิเวอร์ซิตาเตียครูครับ แพ้สโลวาลีเบเล็ก1-4ครับ สนามกลางเกมกระชับมิตร แพ้สลาเวียปาร์ค2-5 แพ้ซิกมาโอโลมุส1-3 ชนะอัมสเตมเทน2-1ครับ และเสมอลาปิดบูคาเรสต์2-2 สถิติ Head to Head ที่เคยพบกันทั้งหมดครับ คู่นี้เคยเจอกันทั้งหมด 7 ครั้งครับ เมตาโลโกบุสชนะไป 2 ครั้ง เสมอกัน 1 ครั้ง และยูนิเวอร์ซิตาเตียครูชนะได้ 4 ครั้ง ทัศนะก่อนเกม by JK11 งานนี้มีรับน้องสยองขวัญแน่นอนครับ เพราะทีมเยือนยูนิเวอร์ซิตาเตียครูการันตีเรื่องมาตรฐานและความตึง แม้ว่าเกมอุ่นเครื่องจะออกทะเลไปบ้างครับ แต่ก็คงใช้วัดความจริงจังอะไรมากไม่ได้ ขณะที่เจ้าบ้านเมตาโลโกบุสครับสโมสรน้องใหม่ที่ผ่านการเพย์ออฟเลื่อนชั้นขึ้นมา บอกเลยว่าเลือดตาแทบกระเด็นครับ แถมฟอร์มช่วงท้ายฤดูกาลก็ปล่อยจอยเข้าขั้นแจกเลยทีเดียวครับ หากไม่ตึงจริง การเผชิญหน้ากับตัวท็อประดับหัวแถวของโรมาเนีย มีแววแตกคาบ้านสูงมากครับ แนะนำว่าอยู่ต่อผู้มาเยือนสถานเดียวครับ สกอร์ที่คาดของเกมคู่นี้ยูนิเวอร์ซิตาเตียครูบุกมาเอาชนะเมตาโกโลบุสได้3-1ครับ อยู่สูงอุ่นใจ คู่ที่ 2 วิเคราะห์ฟุตบอลโรมาเนียลีกาวัน อาเกสเปิดสนามสตาดิโอนุสโอลาเซเนสรับการมาเยือนลาปิดบูคาเรสต์ครับ คู่นี้คิกออฟกันเวลาตี 1:30ตามเวลาในบ้านเรา ราคาบอลคู่นี้ลาปิดบูคาเรสต์ต่อ 0.25 ใครชนะคู่นี้นะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ Ford Mob ให้เจ้าบ้านอาเกสครับมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 27% เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี 40%ครับ ด้านผู้มาเยือนอย่างลาปิดบูคาเรสต์มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 33%ฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับ เริ่มกันที่เจ้าบ้านอาเกตครับชนะดีนาโมบูคาเรสต์2-0 เกมกระชับมิตรนะฮะต่อ 1.25 ได้เต็มครับ ชนะมุสเซลุนคัมโปลุง1-0ครับเกมกระชับมิตรไม่เปิดราคา แพ้สเคนดิยา1-0ครับเกมกระชับมิตรราคาเสมอเสียครับ ชนะชิกเซเรดา4-0ครับโรมาเนียลีกา2ครับรอง 0.25 ได้เต็มครับ และเสมอโวลุนตาลี0-0ครับโรมาเนียลีกา2ต่อ 0.25 เสียครึ่ง ด้านฟอร์มของผู้มาเยือนอย่างลาปิดบูคาเรสต์นะฮะเสมอบาซาบาคู 2-2 ครับ เกมกระชับมิตรต่อ 0.75 เสียครับ ชนะอาลูมิไน3-0ครับ เกมกระชับมิตรต่อ 0.75 ได้เต็มครับ แพ้วาด้า 0-1 ครับ เกมกระชับมิตร เสมอบูดุกโน2-2 ครับ เกมกระชับมิตรรอง 0.25 ได้ครึ่ง และเสมอยูนิเวอร์ซิตาเตียครู 2-2 ครับสถิติ Head to Head ที่เคยพบกันนะครับ คู่นี้เคยเจอกันมา 6 ครั้งครับ เจ้าบ้านอาเกตชนะได้ 1 ครั้ง เสมอกัน 1 ครั้ง ส่วนผู้มาเยือนอย่างลาปิดบูคาเรสต์ชนะได้ 4 ครั้ง ทัศนะก่อนเกม by JK11 เกมนี้เจ้าบ้านน้องใหม่หน้าเก่าอย่างอาเกตครับ มีแววไม่แพ้คาลังเย่าตัวเอง เพราะพวกเขาพกพาความมั่นใจมาเต็มกระเป๋า ด้วยผลงานอุ่นเครื่องสุดเทพเก็บชัยรัวๆ แม้เพิ่งเลื่อนชั้นมาก็จริงครับ แต่ศักยภาพของทีมกับมาตรฐานตัวนักเตะจัดว่าอยู่ในเกณฑ์เล่นไหว ขณะเดียวกันทีมเยือนอย่างลาปิดบูคาเรสต์ครับรับแข้งไม่ดีเท่าที่ควร แถมขุมกำลังเซตเดิมก็เปลี่ยนหน้าไปเยอะ นอกจากนี้ครับผลงานในลีกช่วงก่อนปิดฤดูกาลก็จัดว่าแย่และแพ้นับไม่ถ้วน ครั้นจะฝากความหวังให้พังสกอร์เก็บชัยดูทรงแล้ว น่าจะเหนื่อย แนะนำว่าอยู่ลองลุ้น 2 มุมคุ้มยิ่งกว่าคุ้มครับ สกอร์ที่คาดของเกมคู่นี้ครับอาเกตเปิดบ้านเอาชนะลาปิดบูคาเรสต์ไป 1-0 ครับ คู่ที่ 3 เราไปกันที่ฟุตบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกครับวอเตอร์ฟอร์ดเจ้าบ้านทีมอันดับ 8 เปิดสนามวอเตอร์ฟอร์ดจีเนียร์ลสปอร์เซ็นเตอร์รับการมาเยือนคอกซิตี้ครับทีมอันดับ 10 ของลีก คู่นี้คิกออฟกันเวลาตี 1:45 ตามเวลาในบ้านเรานะครับ ราคาบอลคู่นี้วอเตอร์ฟอร์ดต่อ 0.5 ลบ 10 ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้ครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ 41 คนนะฮะให้เจ้าบ้านวอเตอร์ฟอร์ดมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 12%ครับเปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี 49%ด้านคอกซิตี้มีเปอร์เซ็นต์มาเอาชนะอยู่ที่ 39%เราไปดู 2 นักเตะดาวซัลโวประจำทีมของคู่นี้กันครับ เริ่มกันที่วอเตอร์ฟอร์ดเจ้าบ้านนะครับ มีเพเด็กอัลมอนด์ครับลงไป 23 แมตช์ทำไป 2 แอสซิสต์ประตูที่คาดการณ์ XG นะครับ 0.78 ทำไป 10 ประตู ด้านคอกซิตี้ครับ มีคิดเนลสันฮะลงไป 21 แมตช์ทำไป 0 แอสซิสต์ประตูที่คาดการณ์ XG นะฮะ 0.04 ทำไป 5 ประตู เราไปดูสถิติ Head to Head ที่เคยเจอกันทั้งหมดของเกมคู่นี้ครับวอเตอร์ฟอร์ดครับเคยเอาชนะคอกซิตี้ได้ 8 นัด เสมอกัน 5 นัด ส่วนคอกซิตี้เอาชนะวอเตอร์ฟอร์ดได้ 15 นัด ดูแล้วถือว่าสถิติ Head to Head ที่เคยพบกันนะฮะคอกซิตี้ข่มวอเตอร์ฟอร์ดอยู่ช่วงตัวหนึ่งเลยครับ ทัศนะก่อนเกม by พงโก เจ้าถิ่นวอเตอร์ฟอร์ดครับผลงานในบ้านถือว่ายังขาดความสม่ำเสมอ แต่ก็ยังพอหาชัยชนะเจออยู่บ้างขณะที่ฝั่งของทีมเยือนคอกซิตี้พวกเขาเล่นนอกบ้านได้อย่างย่ำแย่ไม่ชนะมา 12 นัดติดต่อกันเข้าไปแล้วครับ โดยเรทราคาเปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อครึ่งลูก แนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับ เพราะมองว่าวอเตอร์ฟอร์ดได้เปรียบที่เล่นในบ้าน และผลงานของพวกเขาก็ทำได้ดีกว่าฝั่งของทีมเยือน เกมวันนี้เลยมองว่าน่าจะมีทีเด็ดเบียดเอาชนะไปได้ครับ สกอร์ที่คาดของเกมคู่นี้วอเตอร์ฟอร์ดเปิดบ้านเอาชนะคอกซิตี้ไป 1-0 ครับ คู่ที่ 4 วิเคราะห์ฟุตบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกโบฮีเมียนทีมอันดับ 3 ของลีกเปิดสนามดาลี่เมาส์พาร์ครับกันมาเยือนกาลเวยูไนเต็ดทีมอันดับ 7 ของลีกครับ คู่นี้คิกออฟกันเวลาตี 1:45 ตามเวลาในบ้านเรา ราคาบอลคู่นี้โบฮีเมียนต่อ 0.75 ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ 44 คนครับ ให้เจ้าบ้านโบฮีเมียนมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 36%ครับ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี 43%ด้านผู้มาเยือนอย่างกาลเวยูไนเต็ดมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 20%ครับ เราไปดูนักเตะดาวซัลโวของคู่นี้กันครับ เริ่มกันที่โบฮีเมียนนะครับ มีทางด้านเดลูนี่นะครับ ลงไป 23 แมตช์ทำไป 4 แอสซิสต์ทำได้ 4 ประตูครับ ด้านกาลเวยูไนเต็ดครับ มีทางด้านโมเซลไดเยอร์ครับ ลงไป 20 นัดทำไป 0 แอสซิสต์ทำได้ 10 ประตู สถิติ Head to Head ที่เคยเจอกันทั้งหมดของคู่นี้นะครับ โบฮีเมียนชนะไป 8 นัด เสมอกัน 5 นัด ส่วนกาลเวยูไนเต็ดชนะได้ 6 นัด ทัศนะก่อนเกม by พงโก ล้มโต๊ะ VIP เริ่มกันที่เจ้าถิ่นโบฮีเมียนนะครับ พวกเขาเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีเพราะผลงานในบ้าน 4 เกมหลังสุดยังไม่แพ้ใคร โดยแบ่งเป็นเก็บชัยชนะได้ 3 นัดและเสมอ 1 นัด โดยทางฝั่งของทีมเยือนกาลเวครับ พวกเขามีผลงานนอกบ้านที่ย่ำแย่เพราะไม่ชนะมา 7 นัดติดต่อกัน โดยเรทราคาเปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อครึ่งควบลูกแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับ เพราะมองว่าโบฮีเมียนได้เปรียบที่เล่นในบ้าน และผลงานในบ้านของพวกเขาก็แข็งแกร่งมากๆ ฟอร์มก็ดีกว่าเยอะครับ เกมนี้มั่นใจว่าอยู่ฝั่งต่อมีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่าครับ สกอร์ที่คาดของเกมคู่นี้ครับโบฮีเมียนเอาชนะกาลเวยูไนเต็ดไป 3-2 ครับ วางสกอร์สูง โอเคนะครับผมวันนี้มา preview ให้ 4 คู่นะครับ เป็นบอลโรมาเนียลีกา1 2 คู่ แล้วก็บอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีก 2 คู่ครับ ผมลงสกอร์ให้เท่าไหร่เราไปสรุปกันเลยดีกว่าครับ คู่แรกครับ ฟุตบอลโรมาเนียลีกาวันฮะ เมตาโลโกบุสเปิดบ้านรับกันมาเยือนยูนิเวอร์ซิตาเตียครู คู่นี้ผู้มาเยือนอย่างครูต่อ 1 ลูกนะครับผมให้ผู้มาเยือนอย่างยูนิเวอร์ซิตาเตียครูชนะไป 3 ประตูต่อ 1 คู่ที่ 2 อาร์เกสเปิดบ้านรับกันมาเยือนลาปิดบูคาเรสต์ครับคู่นี้ลาปิดบูคาเรสต์ต่อ0ประตูต่อ2นะครับผมให้เสมอกัน1ประตูต่อ 1 คู่ที่ 3 ฟุตบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกครับวอเตอร์ฟอร์ดเปิดบ้านรับกันมาเยือนคอกซิตี้ครับคู่นี้คอกซิตี้ต่อ 0.5 ลบ10ครับผมให้เจ้าบ้านวอเตอร์ฟอร์ดชนะไป1ประตูต่อ 0 คู่ที่ 4 ครับโบฮีเมียนเปิดบ้านรับการมาเยือนกาลเวียยูไนเต็ดครับคู่นี้โบฮีเมียนต่อ 0.75 ครับผมให้โบฮีเมียนชนะไป3ประตูต่อ 2 วางสกอร์สูงนะครับสถิติทั้งหมดที่ผมรวบรวมมาพรีวิววิเคราะห์เจาะลึกฟันธงลงสกอร์ให้คุณผู้ชมได้รับชมและฟังผมรวบรวมมาจากเว็บไซต์ทั้งไทยและต่างประเทศนะครับคุณผู้ชมมั่นใจคู่ไหนโดนใจคู่ไหนเชิญไปคิดวิเคราะห์แยกแยะกันเอาเองได้ตามสบายเลยครับผมและอย่าลืมนะครับหากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้คลิปนี้คนละ1ไลค์และกดติดตามเพจบลูบอลเด็ดทางช่องทาง YouTube และ TikTok ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ขอคุณผู้ชมโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆรับทรัพย์เงินทองไหลมาเทมานะครับลาไปแล้วนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ